ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่นะ คนที่สนใจในสายงานของ NA หรือ PN นะ ก่อนที่เราจะ ตัดสินใจเรียนไม่ว่าจะเป็น NA หรือ PN เนี่ยเราต้องศึกษา สัก 3 เรื่อง เรื่องแรกคือเราต้องรู้ว่า NA กับ PN เนี่ยมันทำงานลักษณะแบบไหน หรือทำงานเกี่ยวกับอะไร นะ 2 รายได้ของ NA แล้วก็ PN เนี่ย มันมากน้อยแค่ไหน มันต่างกันแค่ไหน นะและข้อสุดท้ายข้อที่3นะเวลาที่เราเรียน NA หรือว่า PN เนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอด อนาคตเราหรือว่าชีวิตเราได้ยังไง นะเราต้องศึกษาทั้ง 3 เรื่องนี้ก่อนที่เราจะตัดสินใจเรียน NA และ PN นะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องเสียเวลา นะ ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่ารู้เงี้ยศึกษาให้ดีก่อนนะตัดสินใจให้ดีก่อนคิดให้ดีก่อน นะเพื่อที่จะศึกษาหรือเข้ามาในสายงานนี้ นะ ฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากเสียใจเนี่ย นะ ในฐานะพี่ชายคนหนึ่งเนี่ยพี่ถือว่าพี่เตือนเราเลยก็แล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่กำลัง เข้ามาในสายงานนี้หรือว่าเพื่อนเตือนเพื่อนแล้วกันหรือว่าน้องเตือนพี่ก็ได้นะควรศึกษาให้ดี นะก่อนที่จะมาเรียนในสายงานนี้ นะวันนี้ก็ นะแค่มาทักทายเฉย ถ้าสงสัยอะไรหรือว่าอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อย นะถามใต้คลิปนี้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยๆทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆแล้วกัน นะคร่าวๆก็ประมาณนี้สวัสดีครับ